เอา
กราบสวัสดีครับ มื้อนี้
ลูกครัวอีสานจะไปหยังครับ
ลูกครัวอีสานจะไปใส่เบ็ด
ไปกัน
Let's go.
ไปเดิน ไปหาอีปู เอาครับพี่น้อง นี่ปลา นี่ครับ มีแต่ปลาเบ็ดด้วยนะครับ โอ้ เอามื้อแลงมายามกันครับ เดี๋ยวพาไปติดตามครับพี่น้อง <coughs> กระเป๋าพ่ออยู่ไสวะ เอาพี่น้อง ไปกัน คลิปนี้ยาวๆ ครับ แต่ว่ามื้อแลง แต่ว่าตอนนี้จั่งค่อยรอตีอามครับ อันนี้มีแต่ไก่ตีครับ ตีหม้อ <laughs> ครับ นำโชค นำโชค ระวังลูก เอาครับ ไปชมบรรยากาศบ้านๆ เฮาครับ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็เห็นผมถ่ายทำนี่ก็คิดฮอดบ้าน ที่ว่าหัดถ่ายทำนี่ก็อยากเก็บเป็นเรื่องเล่าของเจ้าของในวัยกลางคนนะครับ เพื่อไว้ถ้าดูทีหลัง คุณเฒ่าพ่อกำลังไปใส่อยู่ครับ อันนี้ต้นมะกอกกำลังใหญ่ครับ เขางามครับ น้ำท่วมบ่ถึง แต่ว่ากะท่วมอยู่ว่างั้น นี่ครับ ไปกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิพามายามครับ โอ้ เนี่ยปู บ่ใส่ไปจ่ายทางพ้นพุ้นล่ะ โอ้เตี้ย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมายามครับ มื้อแลงจะมายาม นี่ครับพี่น้อง เนี่ยปูครับ แต่ว่าน้ำลดจักหน่อย เดี๋ยวผมสิพาใส่คอนโดกบครับ นี่ครับ จ่ายหน้าของ นี่คันแดนครับ อันนี้ของอาว เถียงอาว นี่เถียงเฮียนหลังเก่าครับ นี่มื้อแลงถ้าเบิ่งคันนี้เลยเนี่ย นวบนวบนวบแท้ครับ ได้ครับ วิธีการใส่ครับ เกาะปูจั่งใดครับ คุณพ่อ เอา เดี๋ยวนะครับ บักไอ้ บักไอ้ เตะเบ็ด ถอยออก นี่ครับ วิธีการเสียบเหยื่อปูครับ เสียบสนน้อยๆ ครับผม นี่สอดดอง
มา ผมอยาก
อย่าโลกสวยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นวิถี การหาอยู่หากินนะครับ อิหยังก็ ปลาน้อยก็ต้องกินปลาใหญ่ มนุษย์ก็ต้องกินใหญ่ขึ้นไปครับพี่น้อง เอามา นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาครับ สบาย หันใจก็อิ่ม อยู่ในเมืองนี่เงยหน้าขึ้นมีแต่ควัน เอาครับผม ยกโป้ สุดยอดไหมครับ เก่งมาก Let's go เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ บักไอ้
Let's go ไปลุยกันเลย
เอา ผู้ใดมาชมก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ลูกครัวอีสานนำโชคด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ครับ เพิ่งหัดเฮ็ดครับ ผมตัดต่อบ่เป็นนะครับ ก็ถ่ายแบบบ้านๆ เฮาอีหลีครับ เฮ็ดหยังตัดต่อบ่เป็นครับ เดี๋ยวก็สิคอยศึกษาเรียนไปครับ เพราะว่าผมก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ YouTube แต่ว่าผมตัดต่อบ่เป็นนี่ล่ะปัญหามันครับ เอา เฒ่าพ่อลาวกำลังเคลียร์หญ้าครับ ใส่บักอ้ายอย่านั่ง อย่านั่ง ทักแท้ ทักแท้ที่มนต์ดัก นี่ครับ วิธีตั๋วเด็กน้อยตะกี้ แต่มันก็แม่นอีหลีอะครับ คันดาก ดากอยู่เป็นตุ่ม นี่ครับ มื้อแลง
โอ้
มันเหยียบเบ็ดนี่แม่
มื้อแลงนี่ยวบ ยวบ ยวบแท้ครับ
แม่นมื้อแลงยวบ
ต่อไปครับ เอา ฮึบ ไปคันทางใด คัน แต่ว่าใจสาแล้วบืนอยู่หั่นเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง วิถีแบบบ้านๆ ครับ คันบ่ได้อยู่บ้านอยู่ซอง เฮาก็อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หาใส่เบ็ดยากครับ เพราะว่ามีแต่ตึกรถลาปะทางหลายครับ บ่มีไฮ่นงไฮ่นา มีก็มีนอกๆ ครับ นอกเมือง แต่ว่ามันก็หากินยากครับ
เอานะครับ
นี่ครับ ต้นบักคอมล้อม มันย้อนแสงครับ ต้นบักคอมล้อม สมัยตะกี้เขาเฮ็ดบังโปะครับ บังโปะ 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 อันนี้ก็ต้นดู่ ต้นดู่ครับ ต้นดู่ อันนั้นก็พะยูง พะยูงครับ หลายครับ อันนั้นต้นบักหว้าครับ บักหว้า บักหว้านกเขาดีดีครับตะกี้ แต่ว่าปีนี้อัน
อีพ่อ
เพิ่นถางแปนแล้ว วันนี้อัน
อีพ่อครับ
บ่ได้มายิงดอก คิดว่า
อีพ่อ
แต่ก็เซายิงโดนแล้วล่ะ
อีพ่อครับ ขอกราบแน่เด้อบ่ครับ
อันใด
กราบสวัสดีครับ วันนี้ครัวอีสานน้ำตกเบ็ด
ใส่หยังกะ
ยังสองหลังเอา
เออ ไป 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 เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมายามครับ
หัวสักลงน้ำเด้
ปล่อยมันโลด จั่งซั้นต่อจั่งค่อยเฮ็ดกินเนาะ อันรอติอามมาเนาะ อยากให้ติอามได้กินนำ มื้ออื่นล่ะ
ไปให้น่ะ พอแล้ว ปูแล้ว
อีปู่หัดให้พ่อจั่งซี้ล่ะ
นั่น ใส่เงี้ยปูมันดิ้นจั่งซั้น
มันจะดิ้นจั่งซั้น
ยิ้มอยู่นั่น
เงี้ยๆ เงี้ยๆ น้ำติง ปลาก็สิมา
ไปนะ ปูกลับขึ้นไป
ควายน้อยเล่นตมครับพี่น้อง <laughs> ไปหาปู จั่งค่อยไปล้างตัว ควายน้อยเล่นตมครับ นาเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย เอ้ย บ่ได้ฉีดยา ฉีดหยังเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดตามวิถีชีวิตแต่พ่อและแม่นั่นแหละ ฆ่าหญ้ามันก็
ลูกเขานำแค่หนุ่ม
ปลามันก็จิบหายหมด ปูปลานาน้ำมันก็จิบหายหมดครับพี่น้อง
ปูมาให้นะ
ไป ไป เดี๋ยว เออ เดี๋ยวกลับขึ้นมา เอา <laughs> นี่ครับ ปลาหนู นี่ หม่องนี้หนู หนูหลายครับ นี่ละ มาใส่แต่ว่าขี้แพงโพด หน้าเจ้าของ นี่
หลุด หลุด
โอ้ หลุดครับพี่น้อง เบิ่งดู
นี่ สองสามเทื่อเลยนี่
เนี่ย แปลว่าตัวใหญ่
กบบ่มีวะ แล้วเก่ากบมากินเด็ด กบกิน
เอา พี่น้องครับ เซอร์ไพรส์ครับ เบอร์ เร็วๆ เร็วๆ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ ได้ทีเด็ดครับ ได้ทีเด็ด ค่อยๆ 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 ครับ เอ้ย ทีเด็ด เจอดำคือมือ
โอ้ย
สุดยอด
อย่าสวน อย่าสวน
อย่าสวน อย่าสวน สุดยอดครับ ไซโลครับ สุดยอดครับพี่น้อง
เฮ้ย
นวบ นวบ นวบเลย
นวบ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง ไซโลครับ ไซโล เบิ่งกำหัดครับ
ทั้งงัดทั้งงัด
นี่
ทั้งงัดทั้งงัด
ไซโลครับ ไซโล
งัดงัดงัด
โอ้ ก็นั่นเลยครับพี่น้อง อยู่คิงมิง
โอ้ มาแข็งอีกเนาะ
ก็มันกัดปากตัวเองเนาะ
เอ้ย มันๆ ครับพี่น้อง
ขอให้โชคงานด้วยเนาะ
จัดไป
มันหล่อนมาหลังหนึ่ง นั่นๆ
บ่ บ่หล่อน ดินเน่าๆ โอ้ นุบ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 เลยวะ อีพ่อบ่มาใส่ปองนี่วะ
โอ้ มันเหมาะบ่อนนี่
ติ
นี่มันเสียหลาย น้ำมันของมัน
ตกเม็ด
เอาอยู่
เอาครับพี่น้อง หมานหมานครับ
มันมันแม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 นมันมันตึงตึงตึง
นั่น โอ้โห ไซโลครับ ดำคือมือ มัน เดี๋ยวมื้อแลงมายามครับ
โยนลงได้ไหมล่ะโอ้ย
ไป ไปนำโชค
เอามันขับรอด
มามามาเร็วเร็ว อึ๊บ อึ๊บ
เอาไปก่อน
เอาเร็วเร็ว เออ ไป
อย่าโยนนะ อย่าโยนใหม่ลงนะ
แสตีตุนหลด เอา
กราบสวัสดีครับ
ก็แค่นี้แหละครับ
นี่นะครับ
บ๊ายบาย
ลองมาดูปลาตก
ฝาก
ไปลุยกันเลย
ฝากติดตามลูกครัวอีสานนำโชคด้วยนะครับ บ๊ายบาย